เนี่ยคนเราไม่ควรกินน้ำเย็น
แสดงว่าตัวเองอยากกินไอติมแล้วสิท่า
หรือว่ากินก็
อย่างนี้ครับ เย็นเนี่ย ถามว่าเย็นแค่ไหน ขึ้นอยู่กับธาตุของคน
เย็นแช่ตู้เย็น
คืออย่างนี้คือจริงๆนะเราเป็นคนเมืองร้อน นะครับถ้าเราเป็นคนธาตุไฟอยู่แล้วถ้าเรามีเป็นคนธาตุเจ้าเรือนเป็นคนธาตุไฟอยู่แล้วเนี่ยความร้อนในร่างกายเรามันเยอะ บางครั้งกินน้ำเย็นจะช่วยปรับสมดุลให้ดีขึ้น ไม่ให้ร่างกายมันพีคร้อนสูงเกินไป นะครับ แต่ถ้า <coughs> เราเป็นคนธาตุ ไม่ใช่คนธาตุไฟ <coughs> นะครับเป็นคนที่ธาตุเย็นเป็นคนที่ธาตุน้ำนะฮะธาตุน้ำธาตุลมอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้จะมักจะไม่ถูกกับของเย็น ถ้าเรากินเข้าไปมันความเย็นจะทำให้ ร่างกายทำงานหนักมากขึ้น <coughs> หรืออาจจะมีผลทำให้เกิดท้องอืดไปดับไฟย่อยอาหารเราก็ได้ เพราะว่าระบบการย่อยของเราเนี่ยเรามีไฟที่เรียกว่าไฟปรินามัคคี ซึ่งไฟตัวนี้ถ้าอยู่ในระดับที่พอเหมาะเนี่ยมันจะช่วยย่อยอาหารได้ดี แต่ถ้าเราไปกินน้ำเย็น น้ำเย็นเนี่ยความเย็นเนี่ยหรือน้ำแข็งเลยเนี่ยมันจะไปลดไฟย่อยเรานะครับ พอไปลดไฟย่อยเราพอเรากินอาหารเข้าไป ระบบการย่อยประสิทธิภาพการย่อยของเราก็เป็นไงครับลดลงด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อตามมาไงครับ แต่ถ้ามองในแผนปัจจุบันครับ
ถ้าอย่างนั้นตอนเย็นก็ไม่ต้องกินน้ำเย็นนี่ก็ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็ไม่ควรกินน้ำเย็นเรามักจะไปกินตอนที่อากาศร้อนๆนะฮะมันร้อนจัดสูงขึ้นมากเราก็ต้องใช้น้ำเย็นเป็นตัวปรับความสมดุลอุณหภูมิให้ลงมาอยู่ใกล้เคียงกับปกติไงครับ แต่ถ้าอากาศเย็นๆอยู่แล้วก็กินน้ำเย็นไปอีกมันก็เป็นไงฮะเย็นมากเกินไปก็อาจจะทำให้ธาตุเราแปรปรวนได้ หรือไฟย่อยอาหารไฟในร่างกายเราอาจจะดับลงหรืออ่อนลง นะบางทีกินเย็นๆมากๆก็จะรู้สึกหนาวสะท้านเลย นะครับ อุณหภูมิในร่างกายเป็นส่วนสำคัญ ในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ย เซลล์ต่างๆต้องทำงานในระดับอุณหภูมิปกติของเขา ถ้าอุณหภูมิเขาลดต่ำลงหรือสูงเกินไปเซลล์ก็จะหยุดชะงักการทำงาน นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นโรคได้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความสมดุลนั่นเองนะเป็นการปรับหยินหยางของจีน นะของเราก็เป็นการปรับธาตุนั่นเองครับ ทุกอย่างต้องพอเหมาะครับต้องพอเหมาะต้องรู้เราด้วย อย่างเราเป็นคนธาตุไฟเงี้ยโอ้โหร้อนจัดขี้ร้อน เราจะมัวไปกิน บางทีกินน้ำธรรมดาก็ยังไม่รู้สึกหายกินน้ำเย็นสักหน่อยช่วยหน่อยก็ดี นะครับต้องดูด้วยว่าเราเป็นคนแบบไหน ธาตุอะไร
ต่อไปอาจารย์ก็ไปสอน ใครธาตุอะไรยังไงก็ดูยังไงใช่ไหมฮะ
เข้าไปวิดีโอผมไปพิมพ์ ไป YouTube แล้วการคูณธาตุครับไปดูได้เลย มีวิดีโอพูดถึงการคูณธาตุไว้คุณไปดูได้เลยนะพวกเรา สามารถเอายาตั้งธาตุเอายาเบญจกูลไปปรับธาตุได้ นะครับผมพูดไว้ในวิดีโอเล่มอันนั้นนะมีคนเข้าไปดูเยอะเลย นะครับ ไปพิมพ์แล้วไปหาที่วิดีโอผมได้เลยนะครับการคูณธาตุและการตั้งธาตุ นะ น่าจะมีคนเดียวที่ทำนั่นแหละยังไม่มีใครเขียนทำมา งั้นคนเป็นไข้ตัวร้อนมีพิษร้อนอยู่แล้วต้องหลีกเลี่ยงยาอาหารที่เป็นรสร้อนด้วยนะครับ อันนี้มาดูตัวอย่าง ของสมุนไพร ใครมีตัวอย่างยาแล้วก็จะมีเห็นลูกจันเทศนะครับ ลูกจันเทศตัวนี้จริงๆจันเทศตัวนี้มาจากเมืองนอกนะฮะจันเทศเรียวยาว แต่ถ้าจันเทศบ้านเราจะลูกออกกลมๆหน่อยอยู่ทางใต้เยอะ นะครับ ลูกจันเทศตัวนี้มีรสเผ็ดร้อนแก้ปวดท้องได้เห็นไหม ปวดท้องจากลมกองหยาบ นะฮะ ปวดท้องจากลมกองหยาบ แก้ชูไฟธาตุก็คือบำรุงไฟธาตุนั่นเอง ก็คือบำรุงไฟย่อยช่วยปรับอุณหภูมิของร่างกาย ทำให้ธาตุไฟเรา สมดุลมากขึ้น นะแก้ธาตุพิการก็คือบางคนที่ไฟธาตุอ่อนอย่างเงี้ย พอกินเข้าไปก็จะทำให้ ระบบธาตุไฟของเขา กลับมาสมดุลมากขึ้น นะช่วยเจริญอาหารแล้วก็ยังช่วย รัดมดลูกนะฮะตัวนี้ก็เป็นสรรพคุณเสริม แต่สรรพคุณหลักๆก็คือเป็นสรรพคุณของรสเผ็ดร้อน นะฮะแก้ปวดท้อง ปวดท้องในที่นี้ต้องเนื่องมาจากอะไรครับ ลมกอง หยาบนะฮะ นะต้องรู้ด้วย นะการปวดท้องจริงๆมันมีได้หลายสาเหตุ นะครับมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นดอกจันจริงๆคือรกครับ โบราณเรียกทางยาเราเรียกดอกแต่จริงๆไม่ใช่ดอกนะ ตัวนี้เป็นรกที่หุ้มลูกจันตัวเมื่อกี้เนี่ย นะมันหุ้มไว้ นะจะมีลักษณะถ้ามันแห้งๆจะเหมือนปลาหมึกแห้ง แล้วแต่กลิ่นหอม นะเป็นรกเป็นตัวที่คุม ลูกจันไว้เมื่อกี้อีกทีหนึ่ง เราเรียกดอกจันหรือดอกจันเทศนั่นเอง แต่จริงๆไม่ใช่ดอกนะไม่ใช่ดอก นะเป็นรกนะทางยาแต่ทางยาเราเรียกดอก อันนี้ก็ลดเผ็ดร้อนนะแก้ลมจุกเสียดได้ลมกองหยาบนั่นเอง แก้ปวดท้องเนื่องจากลมกองหยาบแล้วก็ชูไฟธาตุ นะครับ ตัวนี้ช่วยทำให้ไฟธาตุของเขาปรับขึ้นมาสูงหรือสมดุลมากขึ้นนะครับ งั้นเราต้องรู้โรคของเราเนี่ยโรคของเราเป็นโรคเกี่ยวกับ เป็นไงไฟธาตุนะหย่อนหรือ หย่อนหรือกำเริบด้วยซ้ำ ลูกกระวานนะมีลักษณะเหมือนต้นขิงข่า นะกระวาน นะลูกเขาออกมา อาจารย์มีวิดีโอพูดถึงลูกต้นกระวานไว้นะครับเข้าไปดูได้ด้วย พูดถึงรายละเอียดของต้นกระวานเลยนะครับ ไปพิมพ์ที่ YouTube ได้เหมือนกัน นะเข้าไปดูกระวานนะก็จะลงเชิงลึกมากขึ้น นะลูกกระวานก็เป็นรสเผ็ดร้อนกระจายเสมหะโลหิตได้ นะก็คือเวลากินเข้าไปแล้วก็ช่วยทำให้เสมหะละลายออกได้ดีทำให้เลือดกระจายได้ดีแล้วก็แก้ปวดท้องเนื่องจาก อะไรครับเนื่องจากลมกองหยาบ แก้จุกเสียดเนื่องจากลมกองหยาบนะครับหรือกรดที่ทำให้เกิดลมในท้องนั่นเอง หรือขับลมในท้องได้ด้วย นะคนเมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกเขากรดไหลย้อนเนี่ยถ้าเรามีกระวานเราก็แนะนำให้เขากินได้นะครับ นะกระวานต้มน้ำกินหรือขิงต้มน้ำกิน ดีปีก็ได้ของเผ็ดร้อนเราสามารถแนะนำเขาได้หลายอย่างนะครับ การพู เคยเห็นไหม นะเป็นดอกเหมือนนะเป็นดอกแล้วปลายๆ นะครับเหมือนนะเป็นตุ่มๆขึ้นมาตัวนี้หอมนะครับหอมด้วยกลิ่นหอม มีรสเผ็ดร้อนแล้วมีน้ำมันการพูอยู่ การพูตัวนี้รสเผ็ดร้อนนะครับแก้ปวดท้องจุกเสียด ในเด็กเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับเขาจะเอาการพูไปใส่อยู่ในกาน้ำร้อน นะฮะให้มันละลายอยู่ในน้ำร้อนเวลาชงนมเนี่ย เราก็บีบน้ำร้อนที่มีการพูใส่เข้าไปชงกับนม นะฤทธิ์ของยาก็จะเข้าไปผสมกับนมพอเด็กกินนมเนี่ย ตัวยาการพูเนี่ยก็จะช่วยขับลมให้เด็กด้วยในตัวครับ ก็จะไปลดการเกิดลมในท้องในเด็กเพราะเด็กบางคนร้องร้อง จริงๆแล้วสาเหตุว่าจะเกิดจากลมเป็นส่วนใหญ่ เช่นเพราะระบบย่อยอาหารเขายังไม่แข็งแรง ไฟธาตุเขายังไม่แข็งแรง พอกินนมกินอะไรหรือบางทีกินมากเกินไปเนี่ยมันย่อยไม่ทัน นะมันย่อยไม่ได้ ระบบการย่อยไม่ปกติเขาก็อาจจะปวดท้องจากลมกำเริบได้ นั้นวิธีการใส่การพูเข้าไปก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แก้ลำนาดแก้ปวดฟันได้ด้วยบางคนก็เอาน้ำมันการพูมาอุดฟันทำให้แก้ เวลาปวดฟันก็รู้สึกดีขึ้น นะครับ นะแก้เสมหะอันเกิดในกองโลหิตนะเกิดมีเสมหะ ในลำคอนี่ก็ช่วยได้ แล้วก็ทำให้อาหารงวดนะครับก็อาหารมันก็ ความร้อนน่ะความร้อนนั่นเองก็คือทำให้อาหาร มันย่อยสลายได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับมันถูกย่อยได้ดีขึ้น หัวเต่าเกลียดอันนี้ก็ร้อนนะครับเป็นเหมือนว่านเห็นไหม ต้นเหมือนว่าน พวกว่านเสน่ห์จันแดง คล้ายๆต้นว่านนะหัวเต่าเกลียดวันนั้นเราไปที่ เขาหินซ้อน พี่คันชิตฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวหายหมดอีกแล้วเหรอ?